เราในวันนี้นะครับ สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าการที่เราได้มารวมตัวกันในวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2519 แต่ยังเป็นการรำลึกถึงความกล้าหาญและการเสียสละของวีรชนผู้ที่ยืนหยัด ต่อสู้เพื่อความถูกต้องและเพื่อประชาธิปไตย เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นสิ่งที่เตือนใจของเราทุกคนให้ตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชน การเคารพ ความเห็นซึ่งกันและกัน การอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีความคิดที่หลากหลายแตกต่างไปจากเรา การสูญเสียในครั้งนั้นเป็นเครื่อง ย้ำเตือนว่าเราไม่ควรลืมคุณค่าของสิ่งที่เรามี ของสิทธิและเสรีภาพของประชาธิปไตยที่เราได้มา หรือสิทธิและเสรีภาพที่เราควรที่จะได้รับ สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลอย่างผมนั้น เหตุการณ์ 6 ตุลาถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ต่างจากนักศึกษาของสถาบันอื่น หรือเพื่อนและครอบครัวของประชาชนผู้ร่วมการชุมนุม เรานักศึกษามหิดล ได้สูญเสียรุ่นพี่ของเราไปถึง 5 คน กับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์วันนั้น ตัวเลขอาจดูไม่มากนัก แต่การสูญเสียหนึ่งชีวิตก็เป็นการสูญเสียสิ่งที่มันล้ำค่า 5 คนที่ได้สูญเสียไปนั้น ผมจะขอ รำลึกถึง ทีละคนนะครับ คนที่ 1 สุรสิทธิ์สุภาภา นักศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์ เสียชีวิตจากการถูกยิงทะลุหัวใจขณะถูกหามไปหน่วยพยาบาลเพื่อมวลชน สัมพันธ์เจริญสุข นักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์ เสียชีวิตจากการถูกยิงศีรษะในขณะทำหน้าที่ในหน่วยรักษาความปลอดภัยด้านหน้าประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อับดุล รอเฮงซาตา นักศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์ เสียชีวิตจากการถูกยิงศีรษะขณะปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยรักษาความปลอดภัยเช่นกัน ซึ่งการสูญเสียของชีวิตของอับดุลนั้น ยิ่งน่าเจ็บปวดหัวใจ เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่การสูญเสียของครอบครัวหรือเพื่อนๆของเขาเพียงเท่านั้น แต่เป็นการสูญเสียของทั้งหมู่บ้าน และตำบลของเขา ที่มีเพียงแค่ชายหนุ่มเพียงคนเดียวที่มีโอกาสเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัย และหากชีวิตของเขาไม่ได้ถูกพรากไปในวันนั้น เขาอาจได้เป็นกำลังสำคัญด้านสาธารณสุขในวันนี้ คนที่ 4 วีรพล โอภาสวิไล นักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์ ในวันนั้นปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยพยาบาลเพื่อมวลชน และเสียชีวิตจากการถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ท้อง และถูกยิงซ้ำในระหว่างที่วิ่งไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ซึ่งตัวเขาเองในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็สวมใส่
พวกธนาธร
ปลอกแขนสีแดงเพื่อแสดงถึงการเป็นพยาบาล แต่สิ่งนั้นก็ไม่อาจหยุดยั้งการถูกสังหารที่เกิดขึ้น คนที่ 5 วิมลวรรณ รุ่งทองใบสุรี นักศึกษาโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี ในวันนั้นได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ
วันนี้ได้ไปไหนไหม
หน่วยปฐมพยาบาลใต้อาคารคณะเศรษฐศาสตร์
วันนี้ไปต่อ
ซึ่งอยู่ติดริมน้ำ
มีต่อไหม
ในนาทีที่ตชด.
ไม่มีต่อสอดแทรก
บุกเข้ามาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เงียบไปแล้ว
วิมลวรรณร่วมกับนักศึกษาและประชาชนส่วนหนึ่ง ได้หนีลงเรือเพื่อข้ามฝั่งมายังศิริราช
เหรอ
แต่เนื่องด้วยจำนวนคนที่ขึ้นเรือเป็นจำนวนมากนั้น วิมลวรรณด้วยความที่เขาเห็นว่าเขาสามารถว่ายน้ำได้ จึงเสียสละที่บนเรือเพื่อลงไปว่ายน้ำข้ามฝั่งไปยังศิริราช แต่ในระหว่างที่เดินทางไปศิริราชนั้นถูกยิงและสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เยอะหน่อย นะ100ก็
นอกจาก 5 วีรชนชาวมหิดลที่ผมได้กล่าวถึงนั้น รุ่นพี่ของเราจากหลากหลายสถาบันยังถูกทารุณซ้อมทรมาน โดยทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ กองกำลังทหาร กึ่งทหาร และประชาชนทั่วไป ด้วยการเตะ เหยียบ ฟาดด้วยกระบอกปืน และการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในรูปแบบต่างๆ เหตุการณ์ 6 ตุลาเป็นเครื่องเตือนใจว่า เสรีภาพและสิทธิมนุษยชน ไม่ได้มาอย่างง่ายดาย แต่ต้องมาแลกด้วยความกล้าหาญและการเสียสละ และการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องและยุติธรรม ถึงแม้จะต้องเผชิญกับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมก็ตาม สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านได้รำลึกถึงผู้ที่สูญเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ และให้พวกเขาได้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพที่พวกเราควรเคารพและปกป้อง และผมขอให้พวกเราได้สามัคคีกัน ร่วมกันสร้างสังคมที่เป็นธรรมเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ
ระหว่าง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และท่านถัดมาค่ะ คุณเบญจา อะตัน กับหัว